แล้วมาที่นี่นี่มาบ่อยไหมครับ
แม่นหาเทื่อ
มาทุกงวด
ห้าครั้ง
5 ครั้งอ๋อครับ
เบิ่งแต่ในไลฟ์สดแต่กี้
อ๋อ
โอ
ไม่ถูกก็มาชอบ75เลยใช่ไหมครับเออชอบ75เลย
จ้ะ มันแม่นเขาอ่านล่ะติปัน
<laughs> อันละบ่
จักเลย
คือไว้แท้63ชอบไหม
จักสิชอบและจะทะเบียนรถเจ้าของนะ
โอ้เขาทะเบียนรถเจ้าของ โอ้ทะเบียนรถอะไรครับ
5963
โอ้5963ดวงเฮงครับที่ถูก งวดก่อนได้500,000อันนี้ธูปที่จุดได้364ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้วันที่22มีนาคม2567ครับ ผมมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม วันนี้เดินเข้ามารู้สึกว่าจะเห็นคน พลุกพล่านกว่าเมื่อวานเยอะกว่าเมื่อวานแล้วลานจอดรถก็ รถจอด ลานแรกนะครับ จะเต็มแล้วนะครับ นี่มาน้องไอซ์สวัสดีครับ น้องไอซ์นั่ง ลงคลิปอยู่นะครับทางนู้น น้องกัปตันทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดู นี่
เผื่อใครชอบเนาะ
สวัสดีครับทำอะไรน้องกัปตัน
ครับผม อ๋อมาดูธูปคุณพี่ที่ดวงเฮงครับ
โอ้ไหนไหนตัวไหน
นี่ตัวนี้ครับนี่
ตัวนี้เหรอ
แต่ว่าใครเห็นเป็นตัวอื่น้
โอ
จะ
364เนี่ย
อาจจะกลับหัวก็ได้นะ
โอ้ตรงกับอาจารย์เลยนะ
ใช่
ผิดตัวเดียวกับอาจารย์อ่ะอาจารย์863เนาะอันนี้ 364
อืม แต่ว่า 8กับ 3มันก็ถ้าประกบกันมันก็จะเป็น8เนาะ
นี่ท่านผู้ชม ครับคนดวงเฮงไหนไหนคนไหน
คล้ายๆธูปอาจารย์อยู่นะครับทุกคน
เจ้าของธูปอะอยู่ทางโน้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เจ้าของธูปอยู่ทางโน้น
อืม
ไปเราไปคุยกับ
หืม
เจ้าของธูปกันดีกว่า
หรือว่ายังไงดีเนาะ
โน่นทางโน้น
ไปทางไหนไปถ่าย
ทางนี้ใช่ไหมเจ้าของธูป สวัสดีครับ
จ้า
โอ้มาด้วยชุดสีแดงเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
งวดที่แล้วเรายังหายแต่บ่ได้กลับหัว
โอ้
คือคุณแม่ลืมกลับหัวงวดที่แล้วอ๋อ
แม่น
ลืมกลับหัว
จ้ะ ได้792บ่ได้กลับหัวเป็น62ตั้งกูเสื้อผัดกลับเอาได้ล่ะ บ่มีดวงยังวะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่ก็ซื้ออยู่แต่ว่าลืมกลับหัว
จ้ะ
ได้ไหมครับงวดที่แล้วนี้ได้ไหม
บ่จ้ะบ่ได้กลับหัวยังวะ
บ่ได้เลยครับ
ถ้ากลับหัวนี้
ครับ
น่าจะเน้นๆเลย
เอาผมได้ยินข่าวว่าได้500,000นี่งวดไหน
แม่น เพิ่งมาได้ละจี 43.
โอ้งวด 43 โอ้ได้500,000นะครับ
3ได้รับ 500,000
จ้ะ
วันนี้ผมเห็น เอามาถวายปู่แล้วครับ
เอามาไม่ เอามาให้อาจารย์จ้ะ
โอ้อันนี้เอาไว้ให้อาจารย์นอตตี้ข้าวหลาม
มาฝากเพิ่น
ข้าวหลามให้อาจารย์ด้วย
ข้าวหลามจากไซนอกครับ
สุรินทร์จ้ะ
จากสุรินทร์โอ้
ข้าวหลามสุรินทร์นี่เป็นพี่น้องกันเหรอครับเนี่ย
ข้าวหลามสุรินทร์
จ้ะ
หน้าเหมือนกัน
พี่น้องจ้ะ
หน้าเหมือนกันบ่คะ
ครับ
แล้ววันนี้นี่ได้อะไรมาถวายปู่ครับ
เนี่ยล่ะกล้วยไม้
โอ้ได้กล้วยไม้
กล้วยไม้มาให้
เอากล้วยไม้ไม่ปู่
เห็นขนมาเยอะเลยค่ะกี่ต้นได้คะคุณพี่
จ้ะ 20
20ต้น
ตั้งใจเอาต้นไม้มา
จ้ะตั้งใจ จ้ะ
ถวายที่ตำหนักใช่ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์กำลังจะ บูรณาการ
จ้ะ
ครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะโดนเหยียบเยอะ ครับต้นไม้อะไรตายเยอะ
จ้ะ
ฝันอะไรไหมคะ
เนี่ยก็เลยไม่เชื่อ
ก่อนมาฝันอะไรไหมครับ
ก่อนมา
ก่อนมา
บ่ฝันนะจ้ะจะไม่สัมผัส
<laughs>
บ่จ้ะบ่หวาน
ว่าฝัน
<laughs>
รอมาเอาที่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
จ้ะ
มาขอน้ำปู
มาขอ
ตัวนี้
มาขอน้ำ
น้ำปู
เน้นๆเลยใช่ไหมครับตัวนั้นเนาะ
ปู ตั้งใจมาขอน้ำปู
รู้ไหมว่าเลขธูปที่คุณพี่จุดเนี่ยตรงมีตัวที่ตรงกับเลขธูปอาจารย์สองตัวเลย
อืม
บ่
ใช่ครับ
จริง
ตี
จริง
จริง
อ๋อ
สองตัวนี้ตรงเลย
สองตัวนี้ตรงรู้ไหมว่าตัวไหนลองเดาดิรู้หรือยังครับอาจารย์ปล่อยเลขทูปอะไร
หูอยู่แล้วจะ863
อ๋อ863ครับ
ตกกันเด้อกันกับอาจารย์นะ
ครับ
ค่ะ ตรงกันอยู่เนาะ
ตรงกันอยู่
แต่ก็ชอบด้วย
เรา จุดได้อะไรนะครับ
8
364
364
364ครับตรงกันอยู่คู่หนึ่งนะครับ
สี่เนาะ
364เนาะ ชอบไหมคะคุณพี่
ชอบอยู่ว่าจ้ะ
ชอบเน้นเป็นไหนคะสักคู่หนึ่ง
ลองตัดเล่นๆดู
64
64
โอ้ 64 ชอบ 64แล้วที่ปู่องค์ดำล่ะครับ
64ชอบ64 มากเนาะ
ได้ขอไหม
บ่ได้ บ่ได้จุดหาเพิ่นจักเทื่อ
อ๋อบริจุดนู่นจุดแต่ตรงนี้อ๋อ
จ้ะ ก็เคยได้แต่ตัวนี้เด้แต่ตัวนี้
ครับ โอ้
ส่วนใหญ่จะได้ตรงนี้
ทุกครั้งที่มาจุด
ทุกครั้งมาก็คือจุด
มาตรงนี้ค่ะ
อ๋อจุดที่ตรงนี้ที่ หน้าปู่เวทนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงที่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับนี่
ส่วนใหญ่แม่เพื่อนจะมาจุดตรงนี้ตลอดนะครับ
อ๋อตรงนี้เลยครับ ที่ปู่เวทที่ปู่เวททางนี้ใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นดวงใครดวงมันบางคนก็จะแม่นทางปู่องค์ดำบางคนก็มาแม่นตรงนี้เนาะเพราะว่าขึ้นอยู่กับ
อืม ครับ ถูกมากี่ครั้งแล้วครับ
สมพงษ์ด้วยนะครับ
ก็ได้ตีก็หลายงวด
ตั้งแต่ตามอาจารย์มาเนี่ย
หลายงวดอยู่
นับไม่ถ้วนแล้ว
นับบอลอน <laughs> โอ
หลายง้วดจนนับไม่ถ้วนเลยนะครับคุณ
ถูก บ่อยจนนับ ไม่ได้นะครับ แล้วมาที่นี่นี่มาบ่อยไหมครับ
แม่นหาเทื่อ
มาทุกงวด
ครั้ง 5 ครั้ง
5 ครั้งอ๋อครับ
เบิ่งแต่ในไลฟ์สดแต่กี้ก็
เวลาถูกก็มา
ไม่ถูกก็มาแต่ตอนเริ่มแรกที่จะมาเนี่ยเราถูกก่อนไหมหรือว่ามาก่อนแล้วค่อยถูก
เมื่อก่อนคือดู
ถูกก่อนจะ 44
แกถูกอยู่ค่ะ
อ๋อ
ถูก 44 แล้วก็
ซีซี
ถูก
แกติดตามอาจารย์
มา
44แล้วก็คือตามจากอาจารย์แล้วถูกแล้วก็เลยมา
จ้ะ
อ๋องวด44 644นั่นใช่ไหม
ที่มันออกข้างล่างนะแม่จ้ะสอง
แกได้2 ตัวค่ะที่ได้แก
อืม
ตัว
ได้44
อ๋อได้44อืมครับ ตั้งแต่นั้นมาก็เลย
จ้ะ
ถูกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ โชคดีมากเลยนะครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ
จ้า
วันนี้รอพบอาจารย์ไหมครับเนี่ย
รอค่ะรอ
รอ แต่ว่ายังไม่รู้เนาะว่าอาจารย์จะลงหรือเปล่า ครับแต่ก็จะรอ
จะคำคาถาอะไรคือเก่าแล้ว
ทำคาถา
รอคือเก่า
ขอให้ลงเนาะครับขอให้ได้พ่อนา
จ้า จ้า
ในสิ่งที่เตรียมมานี่ เอามาฝากอาจารย์ข้าวหลาม ข้าวหลามนี่เฮ็ดเองบ่ครับหรือซื้อ
ซื้อเพิ่นเฮ็ดเองนั่นแหละ
โอ้
เคยซื้อประจำไหมจ้ะ
โอ้อร่อยใช่ไหมครับแถวนั้นอ๋อ
แซ่บอยู่จ้ะ
เป็นข้าวหลามที่ขึ้นชื่อก็ว่าได้เนาะเขาทำขายประจำ
จ้ะ
ก็เลยนำมาฝากอาจารย์นะครับ ปู่ก็ชอบนะครับ
จ้ะ
ปู่องค์ดำก็ชอบข้าวหลาม
งวดนั้นเอามาถวายคน
อะไรนะครับ
เมื่อที่ได้
โอ
43
้
99
ถวายคน
กระบอก
โอ้ ตอนที่ได้43นะเอามาถวาย
ปู่
ปู่องค์ดำใช่ไหมครับ
ทั้งสองเลยค่ะ
ทั้งสองเลยรวมทั้งหมด99กระบอกเลยครับ
จ้ะ
โอ้99กระบอกนะอันนั้นก็ได้นำมาถวายปู่ เนี่ย งวดนี้นี่ คิดว่าจะหนักตัวไหนครับ
เออแล้วสิ
<laughs> คิดไว้หรือยัง คิดหรือยัง
ว่าท่านหู
ว่าจะหนักตัวไหนชอบตัวไหนที่อาจารย์ปล่อยมาอาจารย์ปล่อยถ้าเป็นเลขชุดนี่ตอนนี้อาจารย์จะปล่อย175ครับอาจารย์ปล่อย175ชอบตัวไหน175เนี่ย1715อย่างเงี้ยชอบตัวไหนหรือว่าชอบเลข7ชอบเลข5
เจ็ดหานั่นแหละ
ชอบ75เลยใช่ไหมครับเออชอบ75เลย
จ้ะ มันไม่เขาอ่านละติปัน
<laughs> อันละบ่
จักเลย
คือไว้แท้ <laughs> ส่วนเลขธูปนี่คืออาจารย์ก็ จุดธูปได้863ส่วนคุณพี่ได้
364
364ชอบตัวไหนครับ63ชอบไหม
จะสิชอบและจะทะเบียนรถเจ้าของ
โอ้เขาทะเบียนรถเจ้าของ โอ้ทะเบียนรถอะไรครับ
5963
โอ้5963 ทะเบียนรถที่มานี่ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ค่ะ
มา3คนนี่เหรอครับ
สี่
4คนขับ
จ้ะ
คนขับไปไหนครับตอนนี้
คุณโยโรดคนจ้ะ
โอ้คนขับไม่ลงมา <laughs> อยู่ในรถนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
จ้า
ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะครับขอให้ถูกเยอะๆนะครับงวดนี้นะครับครับผม
วันนี้เลยจ้ะที่ซื้อหลาย
งวดนี้ละแม่นบ่
วันนาก็พอกันอีก
<laughs> ครับงวดหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมอยู่ที่ ปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับ นี่นะครับเลขธูป ที่คุณพี่ ดวงเฮงนะครับที่ถูก งวดก่อนได้500,000อันนี้ธูปที่จุดได้364ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ